ทุกวันนี้ พระทำผิดเยอะ ซึ่งหลายคนก็ตัดสินใจ โดยไม่พิจารณาโยม พระที่ดีเราไม่มอง เราไปมองพระที่ทำผิด คนที่ทำผิดก็คือคนแพ้พ่ายในพระพุทธศาสนา บวชเข้ามาแล้ว พ่ายแพ้ บวชเข้ามาแล้ว ไม่ชนะกิเลสตัวเอง สมัยครั้งพุทธกาลก็มี ที่เห็นในพระไตรปิฎกว่าพระรูปนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ พระรูปนี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้ พระดีแล้วก็คนยกย่อง พระที่ไม่ดี เราก็ ตัดออกไป เราอย่าไปใส่ใจ พระพุทธเจ้าก่อนปรินิพพาน ท่านก็ตรัสสอนไว้ว่า ธรรมและวินัย ที่เราตรัสสอนไว้ดีแล้ว นั่นแหละคือ เป็นตัวแทนของพระศาสดา เราอย่าเอาศาสนาไปผูกมัดกับพระรูปใดรูปหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องยึดมั่นในธรรม ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะได้ ไม่สั่นคลอน ไม่หวั่นไหว กับธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมและวินัยเท่านั้นที่พระพุทธองค์ให้นับถือเป็นใหญ่ ไม่ใช่กับพระรูปใดรูปหนึ่ง พระก็คนเหมือนกันโยม ถ้าพ่ายแพ้กิเลส ก็ ลาสิกขา หรือว่าพ่ายแพ้กับกิเลสตัณหาก็โดนจับสึก เพราะฉะนั้นแล้วญาติธรรมญาติโยมทั้งหลาย ให้เราเชื่อมั่นในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ขอเจริญพร
คำสุภาษิตโบราณเพิ่นว่าคนดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้เทวดาฮักทรงฮักษา ในช่วงนี้เก็บเงินเก็บทองอยู่กระเป๋าอยู่บ่หาเงินหาทองชักหน้าถึงหลังอยู่บ่ จั่งใดก็ให้อดให้ทนเด้อยังอีกบ่กี่มื้อนี่ก็ได้ออกพรรษาละพระเจ้าละเนาะ เป็นจั่งใดพอออกไม่ออกออกตนญาติโยมศรัทธาญาติโยมทั้งหลายหาเงินหาทองเป็นจะได้น้อช่วงนี้ ติดติดขัดขัดหรือว่าราบลื่นราบไหลอยู่บ่จังใดก็ให้อดให้ทนเด้อสาธุ จังใดก็อย่าให้ออกตนญาติโยมศรัทธานาบุญมีโชคมีลาภมีสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเด้อ รวยแล้วอย่าลืมกันได้ มื้อวันที่25เดือน10หรือว่าวันที่25ตุลานี่ มีทอดกฐินอยู่วัดใหม่ของพระอาจารย์เนาะเป็นปีแรกมาร่วมนำกันเด้อมาเป็นเจ้าภาพนำกันเด้อสาธุสาธุ